ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มาปล่อยงัวเลี้ยงครับ ถือโอกาสมาพามาชม ชมบ่อบ่อปลาบูนะครับบ่อปลาบูบ่อบูของเรา ครับ ตอนนี้อากาศฝนตก แล้วก็บ่ค่อยมีอากาศในน้ำนะครับ ได้เติมซอยเติมอากาศในน้ำครับใส่วิธีจังซี่ล่ะครับ เฮาไอแต่ว่าตัวนี้เป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ระบบโซลาร์เซลล์ปั๊มชักเฮาใส่ใส่แผงแผงหนึ่งครับ แผงห้าร้อยสามสิบวัตต์หนึ่งแผง แล้วก็ปั๊มชักใช้มอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้าหนึ่งตัว <coughs> ท่อดูดหนึ่งนิ้วครับหนึ่งนิ้วยาวสิบเมตร กระโดดจากนี่แหละครับ แล้วก็คือเป็นการตีตีอากาศ ตีอากาศให้ปลาเฮาครับปลาวังสองสามมื้อนี่ปลาปลานอกน้ำครับปลาสลิดปลาสลิดก็มีปลาคอปลาบูตายสองสามโตครับ แต่ว่าปลาสลิดตายหลายปลาสลิดตายเป็นแพเลยครับ อันนี้เราก็เริ่มเก็บออกแล้วบัดที่นี่ก็เริ่มตีตีน้ำให้เพิ่นจั่งซี้ก็ก็เพิ่นก็เลยบ่มีตายแล้วครับ แสดงว่าดีขึ้นแล้วครับ แสดงว่าดีขึ้น <coughs> ก็เลยมามาเบิ่งเพิ่นอัปเดตเบิ่งว่า ครับ บัวบัวลงไว้กำลังงามครับ เป็นเป็นที่หลบซ่อนของปลาแล้วก็เป็นเพิ่นสิเป็นร่มครับ เดิมที่บ่ทันมีบัวนี่เราได้กางสแลนครับ กางสแลนเพราะว่าน้ำมันบ่เลิกครับน้ำน้ำเราเฮ็ดไว้บ่เลิกกางสแลนไว้กางสแลนให้เพิ่นอยู่บัดทีนี้พอมีบัวมีหม้องหลบซ่อนแหน่ก็สแลนก็เลยเอาออกครับ กับบ่หั้นมันลมแรงลมแรงมันก็ล้มครับ ก็เลยได้เอาออกครับนี่แหละครับ มาเบิ่งว่าปลาปลาใหม่บ่มีตายครับก็มีแต่เก่าๆลอยอยู่เหลืออยู่บ่กี่โตครับนอกนั้นเราเราตักขึ้นเบิดแล้วไหมครับ ตักขึ้น ตักขึ้นเบิด เพราะว่าน้ำน้ำเริ่มมีกลิ่นบัดทีนี้ก็เลยเติมน้ำทางนี้ครับนี่ครับ นี่นี่นี่อยู่ในนี่ครับ เติมเราเติมน้ำจากจากไอ้ปั๊มบาดาลลงลงตรงนี้ครับ ลงตรงนี้ แล้วก็ ตัวเติมน้ำก็เป็นโซลาร์เซลล์ครับ เติมน้ำแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ปั๊มตีตีน้ำครับ ตีน้ำ บัดที่นี่น้ำน้ำเฮามันก็ล้นล้นออกออกตรงนี้ครับ มีท่ออยู่เห็นบ่นี่ ล้นออกท่อลงลงบ่อพุ่นเลยครับลงบ่อพุ่นก็กลายก็เป็นการถ่ายน้ำอีกที่ แบบหนึ่งคือกันครับ ก็เลยซอยเพิ่นได้ดีขึ้นครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับขอบคุณครับ